I don't sit at the table.
Your family does.
Good life. You and I left a good life behind a long time ago, my friend.
สวัสดีครับ สวัสดีคนที่รักการดูหนังทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องจังหวะจะหนังครับ อยู่กับผมบิวดมกาวดูหนัง ตอนนี้มาทำช่องนี้แล้วนะครับ อยากจะขยับขยายเรื่องงาน production แล้วก็ขยับขยายเรื่องคอนเทนต์นะครับสำหรับคลิปแรกของช่องเราคลิปยาวนะครับ ความจริงผมทำคลิป short ไปแล้ว สามารถเข้าไปรับชมกันได้เป็นคลิปรีวิวจอห์นวิกแบบสั้นๆสำหรับคลิปยาวนะครับก็เป็นคลิปรีวิวภาพยนตร์เรื่องจอห์นวิก Chapter 4 จอห์นวิกแรงกว่านรก 4 ครับ สำหรับ John Wick Chapter 4 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนังที่หลายๆคนรอคอยนะครับ เพราะว่าเลื่อนฉายค่อนข้างนาน ตอนนั้นเหมือนจะมีข่าวว่าจอห์นวิกภาคนี้จะเข้าฉายพร้อมกันกับ Matrix Resurrection ที่เคียนู รีฟแสดงนะครับ แต่ว่าหนังเนี่ยมันก็เลื่อนฉายมาและหลายคนเนี่ยเขาก็เฝ้ารอกัน
Maybe not.
สำหรับการมาของจอห์นวิกภาคนี้ก็เรียกได้ว่าสมการรอคอยครับผม เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่านี่มันคือหนังแอคชั่นแห่งปีเลยแหละครับ ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่าง ทั้งการกำกับการตัดต่อ แล้วก็การแสดงคิวแอคชั่นมันเข้าขั้น perfect เลย ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าจอห์นวิกภาคที่ 4 ถ้านับตั้งแต่ภาคแรกในปี 2014 จนมาถึงปีนี้ปี 2023 ที่เราติดตามกันมา ไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ครับ ตอนนี้ก็เกือบ 10 ปีเผลอๆ10 ปีแล้วด้วยซ้ำครับ เพราะว่ามันก็เข้าฉายไปตั้งแต่ 2014 นับมาก็ 2014 2015 2016 2017 2018 2019 2020 21 22 23 นะครับ 10 ปีพอดีเป๊ะเลย Chapter 4 นี้มันสมการรอคอยครับ เรามาพูดถึงเรื่องย่อกัน เรื่องย่อของ John Wick Chapter 4 ก็จะต่อเนื่องจากภาคที่ 3 นะครับ หลังจากที่จอห์นวิกเนี่ยโดนตัดหางปล่อยวัดเพราะว่าไปทำผิดกฎสังหารคนในโรงแรมคอนติเนนทัลนะครับทำให้ถูกหมายหัวจากนักฆ่าทั่วโลก ในภาคที่ 4 นี้จอห์นวิกก็ถูกหมายหัวจากสภาสูงนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้เขาจะไม่ใช่ฝ่ายนี้อีกต่อไปแล้วครับ จอห์นวิกจะเริ่มทำการโจมตีกลับสภาสูงนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้สภาสูงอาจจะเป็นฝ่ายที่โดนไล่ล่าแทน ความดีงามของจอห์นวิกภาคนี้จะบอกว่าภาคนี้ก็ไม่ได้ ก็ต้องบอกว่าทุกๆภาคเลยก็คือคิวแอคชั่นของจอห์นวิกเนี่ยทำออกมาได้ดีโคตรๆดีขึ้นเรื่อยๆ ภาคแรกทำดี ภาคที่ 2 ก็ต้องทำดีขึ้น มันสร้างมาตรฐานของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ในภาค 4 นี้ก็สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับภาพยนตร์แนวแอคชั่นอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นหนังแอคชั่นตลาดที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ และอีกอย่างหนึ่งคือภาคนี้มีระยะเวลาในการฉายสูงถึง 2 ชั่วโมง 49 นาที ผมไปดูมา 2 ชั่วโมง 49 เต็มไปด้วยฉากแอคชั่นครับผมคุย 2 นาทีนอกนั้น ยิงกันตีกันคือตีกันอย่างเดียวคุยกันนิดเดียวจริงๆเหมือนหนังมันรู้จุดยืนว่าคนดูเข้ามาดูจอห์นวิกเพื่อหวังอะไรแล้วหนังมันก็ service สิ่งเหล่านั้นให้ได้อย่างเต็มที่จริงๆครับส่วนเรื่องอื่นที่ผมชอบนะครับก็คือบทคือผมไม่ได้บอกว่าบทของมันดียอดเยี่ยมหรือว่ามีการมีชั้นเชิงในการเล่าเรื่องอะไรนะครับแค่ผมจะบอกว่าบทที่ดีมันไม่ใช่บทที่ทำออกมาได้กินใจทำออกมาได้สะท้อนมุมมองแต่บทที่ดีมันเป็นบทที่รู้ตัวว่าอยู่กับอะไรแล้วมันออกมาแล้วโอเคอะครับคือหนังแอคชั่นเขารู้ตัวว่าเขาจะต้องเสิร์ฟความเป็นแอคชั่นให้กับคนดูจอห์นวิก 4 ก็เลยวางบทแค่ใช้สำหรับในการปูตัวละครแล้วก็ปูเรื่องราวนอกนั้นก็จะเป็นการ service ฉากแอคชั่นแต่ผมก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือจอห์นวิก 4 เนี่ยมันก็มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยเขาใช้เวลาในการปูเรื่องราวแค่นิดเดียวเท่านั้นเองแต่เรากลับรู้สึกว่าเราหลงรักตัวละครเหล่านี้จังเลยหรือว่าฉากแอคชั่นของเขาเท่ก็ไม่รู้เขามีเสน่ห์ทุกตัวเลยครับสังเกตดีๆเนี่ยทุกตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครหลักเนี่ยเขาก็จะมีเสน่ห์เป็นของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครวินสตันตัวร้ายจากภาคต่างๆภาคนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับคือเขาไม่ได้มีชื่อนะครับเขาจะมีนามแฝงว่าคนไม่สำคัญนะครับเขาเป็นนักฆ่าที่จะมาฆ่าจอห์นวิกด้วยอ่ะมาพูดถึงการดำเนินเรื่องกันบ้างผมก็บอกไปแล้วว่าการดำเนินเรื่องมันไม่ได้มีชั้นเชิงอะไรมากแต่จอห์นวิกเนี่ยเขาดำเนินเรื่องไปบิวอัพไปทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นตื่นตาอยู่ตลอดตั้งแต่ฉากแอคชั่นที่ 1 ยาวไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 ฉากแอคชั่นคือมันเยอะมากผมก็จำไม่ได้ว่ามันมีกี่ฉากแต่ว่ามันเยอะมากจริงๆจัดเต็มตลอด2ชั่วโมง49นาทีเขานำฉากแอคชั่นมาผสมผสานกับการเล่าเรื่องได้ดูน่าติดตามตลอดจนจบเลยครับ2ชั่วโมง49นาทีถ้าเป็นเรื่องอื่นๆเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะที่ต้องผ่อนบ้างมีองค์ประกอบของหนังที่เล่าแบบ1 2 3 องค์ 2 อาจจะเบาลงมาบ้างแต่สำหรับจอห์นวิก Chapter 4 ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับจอห์นวิกบิวอัพตลอดทั้งเรื่องแล้วบอกเลยว่าคนที่ชอบดูหนังแอคชั่นภาคนี้อย่าพลาดจริงๆอ่ะเรามาพูดถึงข้อเสียของจอห์นวิก Chapter 4 กันบ้างนะครับจอห์นวิก Chapter 4 ถ้าเป็นคนที่ดูหนังบ่อยๆก็คงจะเสียดายนะครับเพราะว่าเขาเป็นหนังที่มีจุดยืนของตัวเองเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์เป็นหนังตลาดเขาเลยเต็มที่ด้านบทไม่ได้ขนาดนั้นผมไม่รู้ว่าฝีมือผู้กำกับฝีมือคนเขียนบทสามารถรังสรรค์บทที่มันลึกซึ้งกว่านี้ได้ไหมหรือว่ามีชั้นเชิงกว่านี้ได้ไหมแต่ว่าตอนนี้จอห์นวิก Chapter 4 มันเหมือนเป็นหนังที่แค่ให้ความบันเทิงกับเราไปดูเอามันเท่านั้นเองแต่ถ้าคุณหวังแค่นั้นคุณหวังว่าอยากจะ relax ไปกับความสนุกสนานฉากแอคชั่นหนังดีๆที่มีฉากแอคชั่นที่ตื่นตาตื่นใจผมก็ยังแนะนำหนังเรื่องนี้อยู่นะครับ
42 regular, wasn't it?
Yeah.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมแอบเสียดายกับการสร้างตัวละครวิกมาตลอด4ภาค อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวก็คือผมอยากเห็นตัวละครจอห์นวิกอ่ะเขาเจ็บตัวจริงๆจังๆบ้าง ผมรู้สึกว่าเขามี skill พระเอกมากเกินไป ผมอยากให้มันมีช่วงที่ต่ำที่สุดของตัวละครนี้ แล้วพลิกเข้ามาเป็นช่วงที่สูงที่สุดของจอห์นวิก กลายเป็นว่าจอห์นวิกมันเป็นตัวละครที่จับอะไรจับใครใครคนนั้นก็ตายสู้กับใครก็ไม่มีทางแพ้นะครับมันก็เลยไม่ได้มีจุดให้ลุ้นว่าเอ้ยสรุปแล้วจอห์นวิกจะเป็นยังไงนะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าภาคที่4เซอร์ไพรส์แน่นอนเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่คาดหวังว่าจะได้เห็นแต่มันก็ได้เห็นแล้วครับแล้วมันก็ทำออกมาได้เกินคาดเหนือความคาดหมายของผมจริงๆครับ
Amen.
สุดท้ายนะครับให้ผมเรียงลำดับภาพยนตร์แฟรนไชส์จอห์นวิกจักรวาลนักฆ่านี้ผมก็ให้ภาค 4 นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าภาค 4 มันเต็มอิ่มที่สุดก็จะมีภาค 4 นะครับรองลงมาเป็นภาค 2 ต่อไปเป็นภาค 1 แล้วก็ภาค 3 อยู่ในอันดับสุดท้ายนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าภาค 3 ไม่ดีนะทุกภาคดีแต่ถ้าให้มาเรียงลำดับกันผมชอบภาคที่ 4 มากที่สุดและผมก็รักแฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆเป็นแฟรนไชส์ที่ให้ความสำคัญกับภาพยนตร์แอคชั่นให้ความสำคัญกับงานสร้างงาน stunt เหมือนรู้สึกว่าผู้กำกับกับคีอานูรีฟเนี่ยเขาพยายามจะสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ครับให้ผลักดันทีมสตันท์แมนให้มีสาขา stunt ยอดเยี่ยมด้วยนะครับมันเป็นสาขาหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าสนับสนุนมากคนที่เป็นสตันท์แมนเนี่ยควรจะมีบทบาทหลังกล้องควรจะมีการพูดถึงมากกว่านี้ไม่ใช่แค่คนที่ไปเจ็บแทนนักแสดงจริงนะครับ
Really?
เอาล่ะนี่ก็คือรีวิวสั้นๆจากจังหวะจะหนังนะครับคลิปนี้ผมมาคนเดียวก่อนแต่ว่าคลิปหน้าผมจะเริ่มเอาเพื่อนๆของผมที่ชอบดูหนังเข้ามาคุยกันละก็จะมีหลายคนมากๆเลยทั้งคนที่สาย production ก็มีคนที่เรียนฟิล์มก็มีหรือว่าคนที่สนใจในความรู้สื่อนั้นๆไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการ์ตูนผู้เชี่ยวชาญด้านของเล่นนะครับก็จะมาคุยกันก่อนจากกันไปครับคลิปนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังนะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ให้คลิปของเรานะครับมีคนเข้าถึงมากขึ้นเพราะว่าช่องเราเพิ่งสร้างใหม่ยอดคนดูยอดคนติดตามค่อนข้างสำคัญเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อไปนะครับผมสัญญาเลยว่าจังหวะจะหนังจะเป็นช่องคอนเทนต์ภาพยนตร์ที่จะให้ความสนุกสนานความบันเทิงแล้วก็ความรู้ทั้งก่อนและก็หลังชมภาพยนตร์ให้กับคนที่เข้ามาดูอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแล้ว Love Movie Save Movie สวัสดีครับ John Wick Chapter 4 John Wick แรงกว่านรก 4 วันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ